ก็ในกรณีแม่ค้า test ระบบก่อนส่งให้ลูกค้านะคะแม่ค้าได้เปลี่ยนเรือนใหม่ให้แล้วนะคะนี่แม่ค้า test ระบบการเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอนะคะ เปลี่ยนได้ปกตินะคะ ตัวเรือนสีดำค่ะ เป็นตัวเรือนใหม่นะ ไม่มีรอยแล้วก็ไม่มีตำหนินะคะ ปุ่มกดด้านข้างค่ะ ไม่หลวมแล้วก็ไม่โยกนะ กดใช้งานได้นะคะ กดใช้งานได้ค่ะหมุนอันนี้กดนะคะ กดด้านล่างใช้งานได้นะคะหมุนใช้งานได้นะคะ หมุนใช้งานได้นะคะหมุนใช้งานได้นะคะ กดใช้งานได้นะคะโอเคอุณหภูมิขึ้นนะคะเซ็นเซอร์ทำงานนะคะ3043ค่ะ การโทร กดโทรออกได้นะ เข้าโหมดการโทรได้นะคะโอเค ต่อไปการชาร์จแล้วก็สายชาร์จนะคะสมาร์ทวอทชาร์จเข้าปกติสายชาร์จ ปกตินะคะ สายเข้าปกตินะคะ